สามสิบ นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend ผมลีโอพุทธ และคลาวเดียจักรพันธ์ จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ด ประเด็นร้อนมากมาย จนคุณผู้ชมต้องหยุดกิจกรรมต่างๆ และฟัง
สนับสนุนโดย True ห้าจี อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ True Insider Weekend นะครับ ทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์จะพบกับเราทั้งสองคนได้ที่นี่ ผมลีโอพุทธครับ
คเดียคลาวเดียจักรพันธ์ณอยุธยานะคะสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นศิลปินสาวแสนจะน่ารักเลยนะคะ ก็คือน้องแจนจังเจตสุภานั่นเองวันนี้เนี่ยออกซิงเกิลใหม่ที่เรียกได้ว่าแสนเศร้าเลยพี่พุทธอืม
นั่น ใช่แล้วฮะซิงเกิลที่ว่านั้นนะฮะก็ชื่อว่ารู้สึกคนเดียวครับ วันนี้น้องแจนเนี่ยจะมาร้องให้เราฟังสดๆสักช่วงหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะฮะในรายการนะฮะรวมถึงพูดคุยกับเรานะครับถึงชีวิตของเธอตอนนี้อัปเดตนะฮะว่าเธอทำอะไร แล้วก็รวมไปถึงเส้นทางในวงการบันเทิงในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วย ยังไงขอให้อดใจรอสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับเธอที่นี่ในรายการ
ค่ะ
True Insider Weekend ครับ
ค่ะ
เริ่มต้นในวงการบันเทิงนี้มายังไงบ้าง
อืมสำหรับการสัมผัสวงการบันเทิงครั้งแรกเลยนะคะ
อืม
การเป็นเอ็กซ์ต้าก่อนเลย พอมีการรับสมัครไอดอลก็คือ บี เอ็นเค
เออ
สี่สิบแปด เราก็แอบไปสมัคร
อ่าอืม
กลับมาได้หรือเปล่า
ถ้าพูดถึงศิลปินสาวสวยมากความสามารถ ทั้งการร้อง การแสดง รวมไปถึงการถ่ายแบบ แถมเธอนั้นยังพ่วงด้วยตำแหน่งการเป็นทูตรอยยิ้ม แห่งฮอกไกโด คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากแจนจังเจตสุภานั่นเองค่ะ
Feel the music, feel it inside.
ซึ่งครั้งนี้เธอจะมาร่วมพูดคุยกับเรา ถึงเส้นทางในวงการบันเทิง และผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุด อย่างรู้สึกคนเดียว บทเพลงเศร้าๆ ที่หลายคนฟังอาจเสียน้ำตา
ต่อให้ฉันต้องถอยไปไกลเท่าไร
จะน่าสนใจขนาดไหน เราไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
สุดท้ายก็คงต้องอยู่คนเดียว
คุณผู้ชมครับตอนนี้น้องแจนนั่งอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมและนี่คือแจนจังนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนที่ไปพูดคุยกันเนี่ยอัปเดตกันนิดนึงนะครับว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
อ่าฮะ ช่วงนี้นะคะเป็นศิลปินอิสระอยู่ค่ะ
จ้ะ
ทำทุกอย่างเลยค่ะ
ทำทุกอย่างเลยใช่ไหม
แต่หลักๆแล้วเราทำผลงานเพลงค่ะ วันนี้มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาฝากกันด้วยค่ะ
นี่
อ่ะ
นะฮะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยกลับมาแล้วก็ต้องมีของมาฝากแฟนๆกันหน่อยนะครับเดี๋ยวย้อนไปนิดหนึ่งเอ่อเราเนี่ยอยู่ในวงการมาระยะหนึ่งแล้วช่วยเล่าย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นของเราหน่อยได้ไหมครับว่าว่าเราเริ่มต้นในวงการบันเทิงนี้มายังไงบ้าง
อืมสำหรับการสัมผัสวงการบันเทิงครั้งแรกเลยนะคะ
อืม
การเป็นเอ็กซ์ต้าก่อนเลยกันละกันอืมเพราะว่าตอนนั้นคือแบบว่าเหมือนเราเข้ามากรุงเทพใหม่ๆ
เหรอเหรอ
เราเรียนมหาลัยอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็อยากหาเงินช่วยพ่อแม่
อืม
ก็เลยไปเป็นเอ็กซ์ต้าก่อน ซึ่งเราก็ส่งไปสมัครนู่นนี่นั่นไป
อืม ได้กี่เรื่องไปเล่นกี่เรื่องเป็นเอ็กซ์ตร้ากี่เรื่อง
เล่นแบบหลาย ๆ เรื่องแต่เรื่องหนึ่งก็ไม่เห็นหน้าบ้างอะไรบ้าง
เหรอเหรอเขาให้เราทำอะไรบ้างในเอ็กซ์ตร้าเล่าให้พี่ฟังบ้างหน่อย
<laughs> แบบ มีอยู่อันนึงแบบ แต่งหน้าตั้งแต่เช้าเลยอะแล้วก็ยืนเอาน้องคนนั้นอ่ะ
อ่า
คนนี้
อ่า
ยืนหันหลังยืนหันหลัง <laughs> โหแต่งหน้าตั้งนาน
เฮ้ยเหรอโอ้โห เอออ๋อนี่แสดงว่าตอนนั้นคือเราก็เริ่มเข้ามาชิมลางตั้งแต่อายุน้อยๆ
ก็ปีหนึ่งปีหนึ่งเนาะ
ปีหนึ่งสิบแปด
อืม
อืม
อะไรอย่างงี้ฮะ
ใช่ แต่พอหลังก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆ
แปด
พอมีการรับสมัครไอดอลก็คือ บี เอ็นเค
เออ
โฟร์ตี้เอท เราก็
อ่าลองดู
คือหนูอ่ะ อายุคือ maximum แบบ ขอให้
ชนเพดานแล้ว
ขอให้เขาเปิดรับสมัครเร็วๆเถอะ ถ้าเลยเดือนนี้จะไม่ได้แล้ว
อายุเกินอีก
อืม
ใช่ ตื่นเต้นมากตอนนั้นลุ้นมาก แล้วก็ว่างงานไปสักพักหนึ่ง แล้วก็ไม่บอกแม่ด้วยว่าแบบแอบไปสมัคร
อืม
บอกแม่ว่ายังไม่มีงานเลยค่ะแม่
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าเราอ่ะ
อ่า
เขาเรียกว่าเตะถ่วงนะคะ
แต่ถ่วงเพื่อที่จะรอเวลาไปสมัคร
เตะถ่วงว่าแบบ รออยากเข้า และที่สำคัญก็คือเวลาที่เราไปสมัครอ่ะ แล้วคืออายุมันมันปีสุดท้ายแล้วอะ
ครับครับ
คิดอยู่อย่างเดียวเลยว่าต้องได้เท่านั้น
ต้องได้เท่านั้น
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ก็คือต้องกลับไปทำงานออฟฟิศ
อืม
อื
เหมือนเดิม
อืม
สรุปแล้วมันก็ได้จริงๆ
ม
อืม
ก็คือได้เข้ามาเป็นไอดอลทั้งด้านร้องการเต้น
อืม
หนูแบบศูนย์
เออก็มาฝึกเอาตรงนั้นแหละ
ใช่ มันก็เลยเป็นเสน่ห์ของของวงด้วยนะคะเพราะว่าเด็กแต่ละคนไม่เหมือน
ใช่ไหมฮะ ครับ
อืม
กันเลย แล้วก็มาจอยกัน
อืม
อืม
แล้วก็อันนั้นก็คือเป็นการเข้าวงการครั้งแรกที่คนได้รู้จักได้เห็นหน้าค่าตาเรา
อืม
ก็คือเป็นแจน
ครับ
BNK
อื
อืม
อืมอ่ะ
ม
พอเรามาทำตรงนี้แต่ก่อนเราก็เหมือนกับเรียนจบมาเราทำงานด้านดีไซน์มาพอเรามาเริ่มเป็นไอดอลปุ๊บเนี่ย
อืม
ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนบ้างคะ
ชีวิตเหรอคะ เหมือนกับว่า อยู่ดีๆ มันก็มีคนมารู้จักเรา
อืม
เยอะแยะเต็มไปหมด สิ่งที่เราเป็นแบบสิ่งที่หนู reaction กลับไปก็คือยิ้มก่อนแบบว่า อ่ารู้จักเราเหรออ่ารู้จักก็ได้ค่ะ
เออเออเออก็ทักเลยคุยเลย
<laughs> แบบว่า enjoy ไปกับเขา
ครับ
หนูไม่รู้ว่าบางคนเป็นยังไงเขาอาจเด็กบางคนอาจจะขี้อายแล้วก็แบบเฮ้ยกลัวอะไรเงี้ยแต่แต่เราไม่เลยเราแบบคุยได้กับทุกคน
อ่าอ่า
ซึ่งอันนี้คิดว่าเป็น อันนี้ไม่ได้อวยตัวเองเป็นข้อดีของตัวเองอีกอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันอืม
เออเรา friendly นะ เรากล้าพูดกล้าคุย
เพราะว่าเรา
อืม
เหมือนเราสัมผัสวงการนี้มาเรื่อยๆเราก็รู้ว่าอ๋อคนที่มาดูมาเชียร์เราอ่ะ เขาก็มาจากแบบที่บ้านเขาแล้วแบบเขาก็จะกล้าๆกลัวๆเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องเป็นคนเปิด
อืม อืม
เข้าหาเขา
ครับ
ไม่ใช่ให้อ่าบางคนให้เขาเปิดก่อน เราต้องเปิดก่อนเลย
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะรู้สึกดีมากกว่า
ดี
อืม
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 ดีเขาจะได้รู้สึกเป็นกันเองกับเราแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
เข้าถึงจับต้องเราได้เนอะ
ถึงแม้ว่าเราจะจำเขาไม่ได้หรือแม้ว่าเขามาครั้งแรกก็ตาม
ครับ อื
อืมอืมอืม อ่ะตอนนี้นะคะน้องแจนเนี่ยก็ผันตัวเป็นศิลปินเดี่ยวเต็มที่แล้วเป็นยังไงบ้างเวลาเรามาเป็นศิลปินเดี่ยวนะรู้สึกว่าเราต้องทำงานเต็มที่เยอะขึ้นไหมมันยากขึ้นไหมหรือว่าแตกต่างจากเดิมยังไงคะ
ครับ
สำหรับการทำงานนะคะอ่าต้องเล่าก่อนว่าตอนทำเป็นกรุ๊ปเนี่ยเราก็เรียกได้ว่าเป็นเด็กแถวสองแล้วกันอืมก็คือ
อืมอืมอืมทำไมเรียกตัวเองอย่างนั้นเล่า เออ
<laughs> เพราะว่าเวลาพูดอะไรอ่ะเฮ้ยพูดดีขี้เกียจพูดอะไรแบบนี้
อ๋อเราเราจะไม่ค่อยอยากออกหน้าใช่ไหม
ก็แบบว่าไม่ค่อยพูด
เออ
เพราะตอนนั้นพูดยังไม่รู้เรื่องเท่าตอนเนี้ย <laughs> อันนี้คือรู้เรื่องแล้วนะ
จริงเหรอ เหรอเหรอ
รู้เรื่องแล้วนะ
<laughs> โอเคโอ
เอ้ยก็
ได้
เคโอเค
ปกติก็ไม่เห็นจะอะไร
ก็ปกตินะคือ
แต่เมื่อ
เออ
อ๋อโอเคโอเค
ก่อนจะพูดวนเป็นคนพูดวนอืมใช่
เป็นคนพูดวนแล้วจบไม่ลง
อ๋อ
อ่า
<laughs> แล้วก็พอมาทำตรงนี้ เอาแล้วไม่มีใครให้พูดแล้ว
ต้องพูดเองแล้ว
อืม
ไม่มีหัวหน้าวงแล้ว
อืม
อืม
เอาแล้วเราต้องพูดเอง
อืม
อืม
ก็ต้องกลับไปช่วงแรกๆค่ะ ตอนที่แบบออกมาปีแรกๆก็
ครับ
ก็จะมีแฟนคลับคอยคอมเมนต์ว่าตรงนี้พูดเป็นยังไงบ้างซึ่งซึ่งตรงนี้นี่แหละมันจะเป็น feedback ที่เอา
เอามา
เอามาแบบปรับแก้
อืม
อืม
อืมอืมอืม
นั่นแหละนะฮะอ่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วเราได้ใช้ความเป็น
อืม
เคยเป็นไอดอลในวงหนึ่งเอามาปรับใช้ในความเป็นศิลปินเดี่ยวของเรามากน้อยแค่ไหน
อ่า สำหรับเรื่องของการเจอผู้คนนี่ช่วยได้มาก
อ
มากๆจืริงๆค่ะ
ม
ส่วนเรื่องการแสดงการร้องหรืออะไรต่างๆเราก็เอามาเรียนเพิ่ม
อืม
อืมก็ ช่วย หนูคิดว่าทำให้หนูไม่ตื่นคนในการไปยืนร้องบนเวทีหรืออะไร
ครับ
ซึ่งถามว่าตื่นคนไหมก็ยังตื่นอยู่บ้าง ถ้าเป็นงานใหม่ๆที่เรายังไม่คุ้นชิน
ครับ
แต่มันดีกว่าแต่ก่อนมากถ้าเราไม่ได้ผ่านการเป็นไอดอลมา
อืม
อืม อ่ะตอนนี้นะคะหลังจากเป็นศิลปินอิสระแล้วเนี่ยทราบมาว่าน้องแจนเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นทูตแห่งรอยยิ้ม
นะ
ฮอกไกโดด้วย
เฮ้ย
ทูตรอยยิ้มแห่งฮอกไกโดไอ้ไหนเล่า
อืม
ดูยิ่งใหญ่
ให้ฟังหน่อยเออดูยิ่งใหญ่มากเลยอะเล่า
แต่
เออ
ให้ฟังหน่อยได้
ความจริงแล้วใน
เออ
ไหมคะ
ไทยอ่ะมันมีหลายคนค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่มีประมาณหนูหนูเป็นคนล่าสุดก็คือเป็นคนประมาณที่สิบแล้วกันค่ะ
ครับ อืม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 
ก็จะมีหลากหลายท่านนะต้องเล่าก่อนว่าทูตฮอกไกโดคืออะไรเนาะ
ครับ
ทูตฮอกไกโดก็คือทูตวัฒนธรรมที่จะคอยโปรโมทว่าจังหวัดฮอกไกโดอ่ะมีของดีอะไรบ้าง
อืม
อ๋อ
ซึ่งเราก็จะใช้ความสามารถของเราในการโปรโมท อย่างเช่นอ่ะหนูเป็นศิลปิน มีช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ แล้วก็สามารถโพสต์รูปหรือว่าบทความหรือการเป็นพิธีกร
อืม
เอ็ม ซี ไปโปรโมทที่ญี่ปุ่นได้
เลือกเขาคัดเลือกกันยังไงว่าแบบเฮ้ยต้องคนนี้นะมาเป็นรอยยิ้มของฮอกไกโดอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าเขาผู้ใหญ่เห็นเราก่อนจากการที่เราไปทำงานญี่ปุ่นบ่อย
ครับ อ๋อ
อืมเพราะว่าตอนตอนอยู่ในวงไอดอลก็คือหนูไปถ่ายงานที่ญี่ปุ่นบ่อยมากๆ
ครับ
ทีนี้รัฐบาลเขาก็อาจจะเห็นว่า
เห็นเราบ่อย
เห็นเราก็เขาก็เสนอว่าเนี่ยมีตำแหน่งอันนี้อยู่นะ
ๆอ่ะ
อืม
สนใจจะรับไหม
อืม
อ๋
อืม
เราก็
อ
ฮู้
เออเออเออ
<laughs> แบบเด็กน้อยมาก
เออเออเออ
ฮู้จริงเหรอคะแล้วก็คุยกับทางผู้ใหญ่ว่าอุ้ยอยากไปอยากทำอะไรอย่างเงี้
เอาดิเอาดิอย่างงี้ ครับ
อืมอืม
ยอืม
ครับ
อืม
แล้วก็ได้มาเป็นณตรงตรงนี้ซึ่งการทำงานของแจนจังก็ ทำเกี่ยวกับฮอกไกโดมาหลากหลายมากๆ อันที่เด่นๆเลยคือการทำถ่ายทำ photobook ที่จังหวัดฮอกไกโดค่ะ
อืม ครับ
อืม
ฉากทั้งหมดก็จะรวมเมืองต่างๆของฮอกไกโดแล้วก็ทำเป็นหนังสือค่ะ
อืม
ชื่อว่า Summer Diary ก็จะมีหน้าของเราแปะอยู่ในนั้น
อืม
แล้วก็มีแบบถือไอศครีมบ้างกินนู่นกินนี่
อืม
เออดีเนอะก็เป็นการโปรโมทด้วยอะไรอย่างนี้
บ้าง อืม
ไหนไหนโชว์รอยยิ้มฮอกไกโดให้เราดูหน่อยยิ้มกับกล้องนี้เลยยิ้มกับกล้องนี้เลยครับ ยิ้มเลยแบบฮอกไกโดเออ
เออ
แหมตากล้องมันก็แบบว่าพยายามเก็บอาการนะฮะตากล้องเรานี่ก็ชอบมากเลยน้องแจนเนี่ยนะครับอ่ะมาพูดถึงงานบ้าง
พอพูดแล้วก็เหมือนคนญี่ปุ่นเนาะ
อ่า
ในฐานะที่เราเป็นศิลปินเนี่ยนะก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าแบบเอ้ยเราไป featuring กับคนนู้นคนนี้
อืม
อยู่พอสมควรนะครับทำไมเราถึงเหมือนกับไปให้น้ำหนักการทำเพลงโดยการดึงศิลปินคนอื่นมาร่วมกัน
ใช่
บ่อย
อืม เหมือนแบบว่าเรา แอบเข้าไป ศึกษา
ๆอืม
วิธีการทำงานของ professional มากกว่า
อืม
ครับ
เพราะว่าอ่าอย่างต้องเล่าก่อนว่าหลังจากออกมาแล้วคือ งานเพลงนี่เรายังไม่ได้โฟกัสเท่าที่ควร ก็คือยังไม่ได้คิดว่าจะต้องทำ
อืม
อืม
ทำเพลงหรืออะไรที่ไทย ก็คืออยากไปโฟกัสงานที่ญี่ปุ่น ก็คือการทำผลงานต่างๆ หนังสือการทำเพลงหรืออะไรต่างๆ
ครับ
ซึ่งตอนแรกการทำเพลงเราไม่มี connection ที่ประเทศไทยเลยค่ะ
อ๋อ
ก็ให้โปรดิวเซอร์ชาวญี่ปุ่นเป็นคนทำให้ ซึ่งเพลงที่ออกมาก็คือจะเป็นเพลงภาษาอังกฤษ
อืมอืมอืม
อืม
ร่วมกับชาวญี่ปุ่น แล้วก็ปล่อยในช่อง
ครับ
YouTube ของตัวเองนี่แหละค่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งการทำเพลงเพราะว่าเราอยากทำให้แฟนคลับมีอะไรได้ติดตาม ได้คอยเห็นพัฒนาการของเราด้วย
อืม
อืม
ก็คือ ตอนแรกงานเพลงเป็นงานรองก่อน
อืม
แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ
อืม
คิดว่าชอบในการร้องเพลงด้วย
ชอบเลยใช่ไหม
อืมแต่ว่ายังร้องไม่ได้แบบเก่งเท่าศิลปินท่านอื่น
ครับ
แล้วก็พยายามไปเรียนด้วย
อ่าแล้วล่าสุดเนี่ยนะฮะซิงเกิลใหม่เพลงที่ชื่อว่ารู้สึกคนเดียว
เรายังไม่เคยมีเพลงที่เป็นเพลงช้าที่เปลี่ยนบุคลิกเราให้เป็นคนที่จริงจังมากยิ่งขึ้น
มีใครบ้างที่เราเคยไป featuring ไหนไหนช่วยไล่ให้ฟัง
มีพี่ส้มมาลีค่ะซึ่งตอนนั้นเราไปเจอ
ครับ
เพราะว่าพี่ส้มเขาชวนเราไปถ่าย YouTube
อืม
อืม
ชื่อว่าครัวอีชั้นค่ะ แล้วเราก็รู้จักกัน
ครับ
แล้วเราอ่ะ อยากเรียนรู้การทำงานแล้วกัน แล้วก็เลยพี่ส้มมาทำเพลงกันไหม
อืม
ชื่อ
อืม
ชื่อเพลงว่าใกล้เธอแต่ไม่ใกล้ไปค่ะ ซึ่งโปรดิวเซอร์ก็ยังเป็นชาวญี่ปุ่นอยู่
อืม ครับ
นะเพลงเพลงนี้ แล้วก็กระเถิบมาอีกเพลงหนึ่งอันนี้เป็นโปรดิวเซอร์จาก Music Move มาทำแล้ว ก็คือพี่โอ๊คเพิ่มศักดิ์
อืม
แล้วก็ได้ร้องเพลงร่วมกับพี่เอิร์ธภัทราวีด้วย
อืม
ซึ่งเป็นไอดอลไอดอลของเราตอนเด็ก
อื
อืม
ๆ เหมือนความฝันเลย
ม
แล้วก็พี่เขาก็จะคอยแนะนำว่า
ครับ
เนี่ยตอนขึ้นเวทีเป็นอย่างนี้นะ ตอนร้องตอนอัด ทุกอย่างเลยค่ะ เราได้เรียนรู้จากสองคนนี้มา
อืม
เยอะมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเวลาเพลงเพลงใหม่เราออก ซึ่งเราร้องคนเดียวละ พี่เขาก็แบบคอยมาเม้นให้กำลังใจเราด้วย
อื
โอ้ดีจังเลย
ม สมมุติว่าการที่เราต้องร้องคนเดียวกับการที่เราจะต้องไป
อืม
ร้อง featuring กับศิลปินอื่นๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง
อ่าแน่นอนว่าการร้องสองคนมันทำให้เราเหนื่อยน้อยลงแล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่ามีเพื่อน
ครับ อุ่นใจ
อ่าใช่เพราะเขาก็เป็น
อืม
professional แล้วถ้ามีอะไรผิดพลาด เรารอดแล้ว
อาๆ
<laughs> อันนี้คือความอุ่นใจส่วน
ครับ
อืม
ตัวนะคะ แต่ว่าเวลากลับมาร้องคนเดียวแล้ว สิ่งที่เราโฟกัส
อืม
ก็คือ เนื้อหาของเพลงแล้วก็ต้องมีสติสมาธิมากๆใน
ค่ะ
ครับ
อืม
การที่จะสื่อความหมายของเพลงนี้ออกไปให้คนที่รับสารอะ
อืม
เข้าใจ feeling ได้มากที่สุด
อืม อื
อืม
หนูคิดว่าอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของการเป็นนักร้องด้วยค่ะ
ม นะมันมันยากตรงนี้อะเนาะ
อืม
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 อืมนะฮะอาแล้วล่าสุดเนี่ยนะฮะซิงเกิลใหม่ที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปเนี้ยก็คือเพลงที่ชื่อว่ารู้สึกคนเดียวนะครับตรงเนี้ยเราทราบมาว่ามันเป็นการพลิกแนวเพลงของเราด้วยเหรอ
ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
มันมันพลิกยังไงอะจ๊ะไหนช่วยขยายนิดหนึ่ง
คือตอนแรกเราก็จะเป็นแบบ character แนวสดใสแล้วก็แบบเป็นเพลง
อา
medium medium หน่อย ซึ่งก็
ครับ
อืม
โยกไปตามสบายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเรายังไม่เคยมีเพลงที่เป็นเพลงช้า
ครับ
ค่ะ
ที่เป็นเศร้าๆ
อืม
ที่เปลี่ยนบุคลิกเราให้เป็นคนที่จริงจังมากยิ่งขึ้น
อ
อืมื
ก็เลยเป็นการพลิก
ม ครับ
character ของตัวเองด้วย
อืม
ซึ่งอันนี้เราเป็นคน request เองด้วย
แล้วเนื้อเพลงมันพูดถึงอะไรรู้สึกคนเดียวเนี่ย
อืม
ก็ ทั่วไปเลยค่ะก็คือมีแบบว่าคนมีความรักก็จะมีชายหญิงคู่หนึ่งเขารักกันมากๆแต่ทีเนี้ยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขาเปลี่ยนใจ
อา อาๆครับ
อืม
แล้วคำสัญญาที่ที่เคยให้ไว้
โอ้
มันหายไปไหนแล้วเพราะว่าคำว่าสัญญาเนาะมันก็น่าจะเป็นอะไรที่มันตลอดไป
อืม
เป็นไปตามกฎไตรลักษณ์
อืม
นะอะโอเคถ้าเกิดจริงจังกว่านี้ก็ต้องออกไปทางธรรมะแล้วล่ะ
โอ๊ยฟังแล้วเศร้า ถูกต้องนี่ไหนๆก็มาเยือนรายการของเราแล้วนะคะพูดมาขนาดนี้นะอยากจะฟังสดๆขอสัก
นะครับ เอ
โอ้โห
นิดนึงได้ไหม
อ
ได้ได้
ใช่ๆๆสักท่อนสักท่อน
ทำสมาธิก่อน
อืม
ต่อให้ฉันต้องถอยไปไกลเท่าไร ให้หายไปนานเท่าใด อยู่แบบไหนเธอคงไม่รู้ ต่อให้รักทุ่มเทเท่าไร ลึกซึ้งยังไงก็ไม่ได้อะไร จากรักกันมากเท่าไร ก็เหลือแค่คนรู้สึก คนเดียว
น่า
ดีง
เป็นไงล่ะ
ชอบเฮ้ยใช้ได้เลยนะเนี่ย
เนื้อเสียงน้องก็น่าฟังอยู่แล้วนะ
เออ
แล้วพอร้องออกมาเป็นเพลงนี้มันทำให้รู้สึกจริงๆด้วยแหละว่าเฮ้ยอืมเศร้าจังอะ
อืม ใช่เศร้า
เนอะ
เพราะว่าเนื้อ
โอ
สื่อสารอารมณ์ออก้มาได้ก็แบบว่าเนาะ
เพลง
ใช่
เศร้าๆเนาะ
ครับแล้วมิวสิกวิดีโอล่ะเราเล่าแบบ
เออ
อ่
ไหนเราเล่าเออ
เออ
า
มันเป็นหนังเลยไหมหรือว่ามันยังไง
เป็นสำหรับมิวสิกวิดีโอนะคะก็จะเป็นเรียบง่ายไม่มีความซับซ้อนอะไรเลยเพราะว่าเราอยากเน้นไปที่เรื่องของคำใน
ครับ อืม
อืม
เนื้อเพลงมากกว่า
ก็จะเป็นลาย sync เป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ส่วนมิวสิกวิดีโอเหมือนเป็นตัวเสริมให้บรรยากาศมันดราม่ามากยิ่งขึ้นเท่านั้น
อืม
อืม
เองซึ่งเราก็เล่นเล่นเองเ
อ่า
อืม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 
พราะว่า ก็มันจะมีบ้านหลังหนึ่งที่เราเคยอยู่กับแฟนเราแล้วทีเนี้ยแฟนก็ทิ้งเราไป
อืม
ทิ้งไป
อืม
สุดท้ายแล้วเราก็กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
เราเห็น item เก่าๆอย่างเช่น
อืม
พวกเทปคาสเซ็ตหรือว่าวิดีโอเก่าๆทำให้
อืม
เราคิดถึงวันเก่าๆที่เราเคยมีความสุข แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว
โอ
อืม้ โอ้โห
ทำให้อารมณ์วันนั้นมันพรั่งพรูออกมาอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยวันนั้นเราก็คือ
มัน
วันนั้น
ร้องไห้จริงๆ
ร้องห่มร้องไห้
นี่
เลย
เลยใช่ไหม
มันมีอะไรมีปมในใจอะไรอยู่หรือเปล่าทำไมถึงต้องอินอะไรขนาดนั้น
เออ
เพลงมัน
สารภาพมาเลยดีๆดีกว่า มันมีเรื่องจริงของเราใช่ไหมเพลงนี้อะ
นิดนึง
เอ้ยมันยังไงไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อย
เออเออ
อ้าวคนเรามันก็ต้องเคยมีแฟนกันบ้าง
อ่าแล้วแฟนเขามาหักอกเราเหรอหรือยังไง
เออ
มันก็ต้องเขาไม่ได้หักอกค่ะคือเราก็จากกันด้วยดีบอกตรง
อืม
อืม
นี้นะคะ
อ่า
แต่ว่ามันจะมีบางช่วงเวลาที่อ่าเราอาจจะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเนาะ
อืม อืม
แต่สุดท้าย เรื่องจริงมันก็คือกลับมาคืนดีกันหรือว่าทะเลาะกันอีกรอบหนึ่งแต่เราจับไอ้จุดที่ทะเลาะกันอะ
อืม
อืม
เอามาคิด ซ้ำแล้วซ้ำอีกวนอยู่ในหัวเพราะ
ครับ
อืม
ว่าเราเราต้องใช้ story อันนี้ณณตอน
อืม
อ๋อ
ถ่าย
อ๋
อืม
ทำให้เราออกร้องไห้ออกมาได้จริงๆแล้วคือสั่งคันแล้วก็ยังร้องอยู่นั่นแหละ
อ
อืม
อันโอ
ได้ข่าวร้องไห้หนักมาก
โอ
เอ้อ
อืม
นี่พี่พุทธแอบทราบมาด้วยนะคะว่าน้องแจนเนี่ย
ครับ
ลงมือทำเรื่องเกี่ยวกับ M เอ็ม วี เนี่ยทุกขั้นตอนเองเลย
โหก็อาจจะมีพี่ๆ production คอยคอยช่วยทำอยู่ละแต่ว่า
ค่ะ อืม
ขั้นตอนการประชุมแล้วกันเราจะอยู่ด้วยทุกทุกขั้นตอนเลยว่าเราจะเอา mood and tone อันนี้นะ
อืม
แต่ว่าคนอื่นเขาก็เสนอมานะคะเราก็เสนอไปว่าและสุดท้ายแล้วจุดที่ลงตัวที่สุด
อ๋อ อืมอืมอืม
อืม
มันอยู่ตรงไหนว่าอันนี้มันมากไปไหมน้อยไปไหม
อืม
คือเอาเรียกง่ายๆว่าเราอาจจะไม่ได้ทำคนเดียวซะทั้งหมด
อืม
คือแต่เราอะ ลงรายละเอ่อลงเมนหลักว่าหนูอยากได้แบบนี้นะคะ
อืม
ช่วยหนูหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืมอืมก็คืออยากให้มันเป็นตัวเรามากที่สุด
อืม
ใช่ใช่ใช่ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปก็จะออกมาเป็นแบบซอฟต์ๆนุ่มๆ
อ๋อ
ครับ
อ่ะพูดถึงกระแสตอบรับกันบ้างหลังจากที่ปล่อยไปแล้วเนี่ย feedback เป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณก่อนเลย
อ่า
<laughs>
อืม
แสดงว่าดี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 
ดีใจ
อืม
ดีดี
ดีใจมากๆค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว
อืม
เราจะดูคอมเมนต์ใน YouTube
อืม
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเพลงก่อนหน้าไม่ค่อยฟังซ้ำเท่าไหร่แต่เพลงนี้ฟังวนได้หลายๆรอบเลย
อ่า
อืม
ดีใจมากๆเพิ่งอ่านมาวันนี้เอง
ใช่ไหม
อืม
คอมเมนต์อันนี้
ใช่ไหม เออยอดวิวเป็นไงยอดวิวโอเคไหม
อืมเดี๋ยวร้องไห้อีกนะเนี่ย
นี่ทำท่าจะร้องไห้อีกแล้ว
<laughs>
<laughs>
ให้เข้ากับธีมเพลงไง
อ่า
เออมันก็ปลาบปลื้มเป็นเราเราก็อ่านคอมเมนต์แล้วก็จะซึ้งเหมือนกันนะใช่ไหม
ดีใจอ่ะเราอุตส่าห์ทำเนาะใช่ไหม
แล้วเวลาเออ
ใช่ค่ะแล้วเรื่องของแบบยอดวิวก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าเพลงก่อนๆด้วย
อืม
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 เออนี่ไงนี่ไงนะมาออกรายการนี้เดี๋ยวเพิ่มอีกนะมี
เยี่ยม
ก็ฝากด้วยค่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านเห็น นะอ่ะโอเค
อืม
<laughs>
เรามีการวางแผนซิงเกิลถัดไปหรือยังหรือว่าเฮ้ยเอาอันนี้ก่อน
อ่าซิงเกิลถัดไปก็แน่นอนนะคะเดี๋ยวนี้ศิลปินหลายๆท่านก็ออกเพลงกันมาแบบ ค่อนข้างบ่อยเนาะเพราะว่า
อืม
ครับ
จะได้ไม่หายหน้าค่าตากันไปไหนเดี๋ยว
อืม
ครับ
จันจังก็อาจจะมี plan แต่ว่ายังไม่ได้มีรายละเอียดมากนักเท่า
อืม
สักเท่าไหร่ค่ะแต่ว่ามีแน่นอนค่ะสำหรับซิงเกิลใหม่
อืม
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 เร็วๆนี้ไหมแอบแง้มหน่อย
ก็เดี๋ยวให้กระแสเพลงนี้เดี๋ยวปล่อยเพลงนี้ให้เลี้ยงกระแสไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยว
อืม
ครับ
มาดูกันว่าหลังสงกรานต์จะเป็นยังไงบ้างค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะมาถามคำถามที่เชื่อนะว่าน่าจะตอบยากที่สุดเลยก็คือเราชิมลางมาหมดแล้วใช่ไหมกับการ
อืม
อ่ะฮะ
แสดงกับการเอ่อเป็นไอดอลเป็นนักร้องต่างๆเนี่ย
อืม
ถ้าต้องให้เลือกอย่างเดียวเราเลือกอะไร
อืม
เราชอบอะไรที่สุด เออใช่ไหม
<laughs> โอ้ my god อื
เลือกยากเลย
มสำหรับตอนนี้เหรอคะ การร้องเพลงแล้วกัน
เราชอบที่สุดเลยใช่ไหม
อืม
แต่ว่ามันเป็นงานที่แบบอ่ะหลังจากออกจากมาแล้วมันไม่ใช่งานหลักแต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นว่าเราชอบ
อืม
อืม
เพราะว่าเราอยากรู้เหมือนกันว่าเวลาตัวเองร้องเพลงไปเรื่อยๆเปลี่ยนแนวเพลงไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้ว
อืม
สิ่งเหล่านี้มันจะขัดเกลาให้เรากลายเป็น นักร้องแบบไหนสไตล์ไหน
อ่ะโอเควันนี้มาถึงอีกประเด็นหนึ่งซึ่งจะไม่ให้พูดก็คงจะไม่ได้เพราะว่าเป็นทูตฮอกไกโดด้วยเ
ค่ะ
อือฮึ
อืม
ป็นทูตแห่งรอยยิ้มจากฮอกไกโดกับสถานการณ์ไวรัสตอนนี้เราอยากจะส่งกำลังใจอะไรไปให้กับชาวญี่ปุ่นที่นั่นบ้างครับ
อืม
อืม
รวมถึงคนไทยด้วยนะ
อืม
ที่กำลังอาจจะแบบอยู่ในภาวะที่โอ้ตื่นกลัวหรือว่า
อืม
ระมัดระวังกันเป็นพิเศษเลยในช่วงระยะเวลานี้เราอยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างเชิญเลยครับ
อืม ก็สำหรับกำลังใจนะคะเชื่อว่าทุกๆคนก็รู้สึกแย่ไปตามๆกันสำหรับบางคนที่เกิดการสูญเสีย เราก็เสียใจด้วยแต่สำหรับคนที่ยังอยู่ สำหรับตัวจันจังเองก็ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่านบทความของคุณหมอว่าเขาอ่ะมีวิธีหรือว่าข้อแนะนำในการใช้ชีวิตณช่วงช่วงนี้อย่างไรบ้างก็
อืม
ฝากอัปเดตแล้วก็ช่วยกันป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันคนรอบข้าง
อืม
อืมนะครับ
และเดี๋ยวสถานการณ์คิดว่าน่าจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
อืม
อ๋อครับผม
เยี่ยมค่ะอ่ะ
ครับ
ไม่ป้องกันตัวเองนะคะ ไม่แพร่ใส่คนอื่นเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ วันนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วอยากจะให้น้องแจนนะคะ ฝากผลงานอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามด้วยค่ะ
ครับ
ได้ค่ะสำหรับช่องทางการติดตามของแจนจังนะคะในโซเชียลมีเดียหลาย ๆ ช่องทางเลยค่ะ หลัก ๆ แล้วก็จะเป็น Instagram ค่ะ แจนจัง ดอท เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ค่ะ search ว่า J A N C H A N ดอท X O X O ค่ะ แล้วก็จะมี YouTube J A N C H A N ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญฝากติดตามดู เอ็ม วี ใน YouTube ช่องแจนจังด้วยนะคะ รู้สึกคนเดียวค่ะ
โอเคครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องแจนจังมากนะมาทำให้สตูดิโอเราเนี่ยแบบอื้อหือเต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้ว
อืม สดชื่น
<laughs>
ก็สดชื่นนะฮะต้องขอบพระคุณสำหรับเวลามากๆนะครับ
ใช่ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
คราวหน้า
ะ
ค่ะ
มีอะไรอย่าลืมแวะมาบอกกันอีกนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวซิงเกิลใหม่จองจองคิวไว้เลย
มาเลยมาเลยครับยินดีต้อนรับเสมอนะครับ
<laughs>
และวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่ติดตามรายการของเราตั้งแต่ต้นจนจบครับ วันนี้ True Insider Weekend และพวกเราทั้ง สาม คนต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
True Insider Weekend วันอาทิตย์นี้พบกับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะวงไอน้ำเนี่ยถือว่าเป็นวงหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆอืม
คือเรายังไม่ทันได้ก้าวเข้ารั้วมหาวิทยาลัย เราก็ต้องทำงานแล้ว ปล่อยที่หนึ่งไม่ไหวออกมางานมาเรื่อยๆเลยครับ
ซึ่งครั้งนี้นะคะก็เป็นการกลับมาในรอบ แปด ปีของคุณฟลุกนะคะ ในฐานะศิลปินเดี่ยว
แฟนเพลงของเราก็อายุเริ่มจะรุ่นราวคราวเดียวกับเราแล้ว ผมก็คิดว่าเอ๊ะทำยังไงดีให้แฟนเพลงใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่ลืมเรา ก็เลยตัดสินใจร่วมงานกับข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์
ถ้าหากว่าเขาไม่กลับมา ถ้าเธอรอไม่ไหว